สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหแข้งแดนปลาดิบครับย้ายสำนักเรียบร้อยครับ โซเซียดาดเนี่ยเปิดตัวคุโบะครับเสริมแนวรุก หกจุดห้า ล้านยูโรนะครับชาเคฟุสะคุโบะครับโบกมือลาจากเรอัลมาดริดครับย้ายมาซบเรอัลโซเซียดาดครับด้วยค่าตัว หกจุดห้า ล้านยูโรซึ่งทั้งสองทีมเนี่ยจะถือสิทธิ์ในตัวนักเตะนะฝั่งละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โห ดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับย้ายเข้าสู่ถิ่นซานติโกเบอร์นาบิวครับในปี สองพันสิบเก้า แต่ก็หาทางแทรกขึ้นชุดใหญ่ไม่ได้ครับและโดนปล่อยยืมตัวไปอยู่กับหลายทีมเหมือนกันครับสำหรับคุโบะนะครับและซัมเมอร์นี้ครับคุโบะลงเอยด้วยการอำลาจากเรอัลมาดริดครับแบบถาวรภายหลังเรอัลโซเซียดาดตัดสินใจครับเข้าซื้อสิทธิ์ครึ่งหนึ่งครับด้วยเงิน หกจุดห้า ล้านยูโรทำให้เขาเนี่ยจะย้ายไปเล่นกับทีมดังแห่งแคว้นบาสนะครับโอ้โห คุโบะเนี่ยถือว่ามีประสบการณ์ในลาลิก้าเนี่ยมาไม่น้อยเลยเพราะโดนปล่อยยืมตัวไปอยู่กับมายอร์กาถึงสองครั้งครับรวมถึงเบียร์เรอัลและเกตาเฟ่ด้วยนะครับเขาผ่านการลงสนามให้กับมายอร์กาไปมากถึง หกสิบหก เกมตลอดช่วงที่เล่นให้กับสโมสร สอง ครั้งโดยมีส่วนช่วยยิงไป หก ประตูและทำไป แปด แอสซิสต์นะครับคุโบะเองเนี่ยยังเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมชาติญี่ปุ่นด้วยนะครับโดยผ่านการลงสนามไปแล้ว สิบแปด เกมและยิงได้ หนึ่ง ประตูนะครับเรอัลโซเซียดาดครับจบในอันดับ หก ฤดูกาลก่อนครับและพวกเขาเนี่ยจะหวังว่าการเซ็นสัญญาครั้งนี้เนี่ยจะทำให้พวกเขาเนี่ยขยับขึ้นไปเบียดกับทีมอย่างเรอัลเบติสแล้วก็เซบียาได้สูสียิ่งขึ้นนะครับโอ้โหตอนนี้ครับแข้งแดนปลาดิบครับอย่างทาเคฟุสะคุโบะเนี่ยก็ไปอยู่กับเรอัลโซเซียดาดเป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากไม่สามารถครับเบียดแย่งตัวจริงในทีมของเรอัลมาดริดได้นะครับเพราะว่าโอ้โหโดนปล่อยยืมไปให้เล่นหลายทีมอยู่เหมือนกันสำหรับทาเคฟุสะคุโบะนะครับก็ต้องดูอนาคตของเด็กคนนี้ต่อไปนะครับถือว่าเป็นคนที่ฟอร์มดีสุดๆครับในญี่ปุ่นนะครับก็ถือว่าโอ้โหเล่นใช้ได้เลยสำหรับอนาคตของทาเคฟุสะคุโบะนะครับขอให้เขาโชคดีครับกับการย้ายทีมครั้งนี้ครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกครับผม